สวัสดีครับพี่น้องชาวอีสานปัจจินผู้มากินเมืองไก่ครับมื้อนี้บ่าวเมฆเมืองหนองคายกะมารายงานตัวคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวเมฆกะสิพาพี่พาน้องมากินกินอีกคือเก่า <laughs> ช่วงนี้กินดูอืมบ่ค่อยได้เข้าวัดเข้าว่าครับ อ่ามื้อนี้บ่าวเมฆมีเมนูพิเศษเนาะเป็นอ่าเมนูที่สุดยอดอืมการผสมผสานของอาหารทะเลกับตำซั่ว อืมใส่น้ำปลาแดก อืม นี่แหละครับ เป็นอ่าตำซั่วทะทะเลเดือดเนาะ มันก็ออกมาเปลี่ยนหน้าตาแบบนี้นะครับพี่น้องครับ รับรองแซ่บเวอร์ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาซิมเนาะ มาซิมเบิ่งว่า รสชาติมันสิเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> แต่สีสันเป็นเป็นไงพี่น้องเฮ้ยเป็นแต่แซ่บเนาะ กลุ่งกลุ่งกลุ่งอันนี้อันนี้ลองก่อน อันนี้เราจะลองกุ้งเนาะนี่นะครับ กุ้งบ่แกะเปลือก อืม เพราะว่าบ่มีมากินกุ้งที่บ่แกะเปลือกออกนะอืมเพราะว่าแคลเซียมมันสิอยู่กับเปลือกนี่ล่ะกุ้งก็ได้เนาะอืมนี่นะครับก็มีน้ำปลาร้าน้ำปลาแดกตำซั่วไงปกๆอีกคือเก่าล่ะเนาะอืม อันนี้เป็นกุ้ง กุ้งลวกบ่ได้กินดิบมานี่อืมโอ้ยน้ำปลาแดกไหลปกๆเลยอืมอืมอืมกุ้งหวานดีครับ อืมกุ้งมันสดต่อไปก็สิมีนี่ปลาหมึกปลาหมึกอ่าหมึกตัวน้อยๆใส่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มันตักบ่แซ่บนี่มันเกินหน่อยส่งน้ำส่งน้ำส่งน้ำปลาแดกจังหน่อยเบ้ยเขาทาปลาเลื่อยเดียวอืมมันนี่พักอะบ่หลายนี่นิดหน่อยครับ พี่น้องครับ พอดีอ่าช่วงนี้แถวบ้านบางเมฆแห้งแล้ง <laughs> เพราะมีผักกิน อืมเสาว่ามีรถกับเขาเรียนสักหมองอยู่เลย อืม นะครับก็ไม่เจ้าประจำเนาะผักเกษตร อืมขาดบ่ได้ อันนี้ไม่ได้ซื้อปลูกไว้เป็นสวน นี่ครับ ของมันแซ่บมีจะอย่างเนี้ยเดียวพอแล้ว อืมอันตำอันตำบักหุ่งตำบักแตงอืมมีผักเกษตรอย่างเดียว จบ ครับกับซิมี่หอยแมลงภู่เนาะโอ้ยตัวน้อยๆจะอ้วนดีขนาดนี้พี่น้องเนาะเนื้อแดงๆ สดๆหวานๆอืมแซ่บจอดเลย อืม สุดยอด ก็มี ผักนิดหน่อยมะเขือ อืม อ่า หอยแมงภู่ จับหวาน มาพี่น้องลุย ถามไงเลยนี่ กินผู้เดียวต่ำหลายเสียบุ รอ มันส่งเมืองหลาย อย่างละนิดอย่างละหน่อยมันหลายๆอย่างเนาะอืมมันได้หลาย เนี่ยครับ ของมักเบาเมฆ ขาดไม่ได้ มันขาดแล้วกินข้าวบ่แซ่บอืม อืม สุดยอด หอย ตัวอ้วนๆแดงๆเลย อืมตัวไม่ใหญ่เลยพี่น้องอืมมาประมาณทำเนี่ยไม่ใหญ่ปานใดแต่ว่า งานดีอ่ะอืม หอยงานดีขนาดเลย เดี๋ยว สดน้ำปลาร้าก่อนนี่น้ำปลาแดก บ้าอุ้ยนัวแซ่บ แน่นอน อีหลี บะเขือบะเขือ อันนี้อันนี้บะเขือทะเล อืม มาเบิ่ง กุ้งมันกินมันอย่างเดียว จงไปถ้าอ่างถ้าอ่างหมูที่หลังอืม มันมันบ่ไหล อืมมันหน่อยมันแพง โอ้หอยนั่นเห็นไหม นะอุ้ยหอยใหญ่ ส่งน้ำปลาแดกกัน หอยไง โอ้ขอทา มากุ้งไปอืม จากตัวเป็นใหญ่ดอกอืมแต่ก็แพงอยู่ แบบพี่น้อง เฮ้ย ยั่วพี่น้องได้นี่อืมอยู่ประเทศไหนกินทีได้ลาดมันอย่างเดียวอืมยั่วพี่น้องเด่น <laughs> มาพี่น้อง กินมันเหมือนเปียกเลย กินตอนถัง อืม เหมือนปลาหมึก โอ้แซ่บอีเดี เมนูแต่ละเมนูเนาะ เอ้ามาพริกตัวนี้มาพริกทะเลครับ ตำซั่วทะเล ตำซั่วทะเล อืมพริกก็ต้องเป็นพริกทะเลเนาะ <laughs> บาไป อันตัวแดงๆมันจะมัน ก็จะว่ามันเป็นตัวผู้ป่ะแม่นว่าพี่น้อง เพราะตัวผู้นะ แต่ตัวแม่เนี่ยเนื้อมันจะเป็นขาวๆอืม หรือเปล่าหรือเข้ากัน ไม่รู้กัน โอ้หอยหอยผู้แซ่บ อืม ส่งอย่างไรก็มู มันกับบ่แป้งปานใดนะ <laughs> อืม ครับ สดน้ำเลยเหรอเนี่ยใส่เป็นซ้อน แทนซ้อนแทนช้อน แซ่บ แต่ไปเรีย ผักนิดหน่อย วันนี้เราไม่เน้นผักมาก เราเน้นซุกอย่างเดียว ซุก เราไม่เน้นผัก ซุกแห้งๆบื้อ ว่าไป สุดยอดพี่น้องแปดดาวอีกแล้วอืม แปดดาวตลอด อืมห้าดาวบ่มีบ้านหนึ่งบ่บ่มีห้าดาวมีแต่แปดดาว อืม ข้าวหูดภาคเกษตร จะเป็นบ่อึดกินจ้ะเจ้า อันบ้านว่าเมฆเนี่ยอืม สำหรับผักเกษตรนะแต่ว่าอันนี้อื่นยืดอยู่ เอาอีกแล้วเผ็ดอีกแล้ว เอาอีกได้พี่น้องคันมันบ่เผ็ดบ่แซ่บนะตำแน่นี่เนาะ โอ้ แต่กุ้งจ้ะ หลายอยู่เด้อมากันเลย มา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  อืม เห็นปะน้ำปลาแดกไหลโป๊กโป๊กอีกก็ละ มันแซ่บเด้อบ่ต้องแกะเปลือกไหมพี่น้องอืม ก็แล้วแต่ผู้มักนะอืมแต่ว่าแม่เนี่ย ก็กินกินกุ้งอันนี้นะ ไม่ต้องแกะเปลือกเลยแซ่บ กิน มะเขือเทศ เครื่องเคียงอืม สุดยอด สุดยอดอีกแล้วครับท่าน นะครับ หอยนางรมโอ้ยอ้วนดีขนาด เอ้าอืม มันจะรุดออกจากฝา ฮ่า แซ่บ โอ้ยั่วพี่น้องเลยดีดีอืม อืม เดี๋ยวแล้วมันครับ งานไหนงานนั้นพระเอกตลอดตลอดกาล พระเกษียณเนี่ย อืม อืมเนี่ยมันแล้ว ต้องคือคือดอกได้กินสามเม็ดโอ้ย หอย หอยนะจ๊ะหอย ใครชอบกินหอยมาทางนี้นะจ๊ะหอย หอยแมลงภู่ สามโลร้อย แต่อันนี้ เราสองร้อย <laughs> แพง มันแพงไป ก็เลยใส่มานิดเดียว มันแพงเกินไปนะอันนี้นะ ใส่เยอะไม่ได้เปลือง <laughs> สุดยอด เกลือ มะเขือคืนกรอบดีขนาด อืมใช่ได้อยู่เลยเกลือ ของโปรดประโยชน์เยอะ ผักเกษตร อืม อืม สุดยอด ของความแซ่บเอาปลาหมึกซะหน่อยนะจ๊ะ อืม เอาไประเบิด เมื่อระบอกหมึกปลาหมึกโอ้ย นี่ดี บ้าแซ่บ ปลาหมึกก็แซ่บ บ่เค็ม หอย เค็ม หอย หวาน กุ้ง หวาน บู เนี่ยเข้าไป เต็มวงแก้มเลย เหมือนพะโล้พะงั่นเห็นยังก็ได้ เผ็ด เผ็ดอีกแล้ว ตลอด หูหวานเผ็ดก็ใส่เข้าไปเนาะ สร้างออกมามันแซ่บเผ็ดแน่ก็ยำ อืม เออ โอ้ย พี่พี่น้องโกยมันขึ้นมา โอ้ย ปลาหมึกก็หมดละ กุ้งก็หมดละ เนื้อทับหอย หอยก็แซ่บเหมือนกันล่ะตัวใหญ่อ้วนเลยพี่น้อง เนื้อหวานหวาน มันสด หอยสดๆเนี่ยแซ่บ เนาะ กินแต่หอยแหละเนื้ออื่นมาแล้ว แซ่บแซ่บแซ่บ อืม เอาบาทเนี่ย สำหรับคลิปนี้ มาเมกกับพามากินคือเก่านะพี่น้องเนาะกินตำซั่วทะเลเดือด อืมกับนี่หอยแมงภู่ ปลาหมึกกุ้งสลา ก็เรียกว่าทะเลเดือดเลยอืม แล้วก็มี ครับ มะเขือคืนทะเล นี่มะเขือเทศทะเลนะจ๊ะมะเขือเทศทะเล ว่าไป อืมเอาพี่น้องมาเนี่ย สำหรับคุณเมย์บ้าเมกาสิทิมได้แล้วเท่านี้เนาะอืม สำหรับเมนู ตำซั่วทะเลเดือดตอนนี้ก็เหลือแต่เครื่องอืมอย่างอื่น กินไปแล้ว <laughs> ปรุงไว้ก่อน สำหรับคลิปนี้บ้าเมกา สิทิ้งท้ายไว้เท่านี้แหละครับพี่น้องครับก็ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามา เยี่ยมชมเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจ เบิ่งให้บ้าเมกเนาะ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆช่อง YouTube ที่คอยเป็นกำลังใจให้กันตลอดครับ สำหรับคลิปนี้ บ้าเมกไปก่อนครับบ๊ายบาย ไปแล้วครับ